สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Sun Tarot Eye นะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็สำหรับวันนี้เนาะ topic ของเราเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วจากหน้าปกคลิปนะคะ หัวข้อของเราวันนี้ที่จะมาเล่น Pick a Card กันก็คือเสน่ห์ในตัวของคุณคืออะไรนะคะ อยากรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสน่ห์ของเรา คืออะไร เสน่ห์ก็คือสิ่งที่ทำให้คนตกหลุมรักเราทำให้คนชื่นชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ กองแรกก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือเสมอเนาะอันนี้จะเป็นกองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 ให้เพื่อนๆทำสมาธินะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ แล้วก็อาจจะหลับตาก็ได้ ลืมตาขึ้นมา กองไหนที่รู้สึกว่าดึงดูดเรามากที่สุด ก็ให้เลือกกองนั้นไปฟังคำทำนายคลิปนั้นได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆเลือกจากกองไพ่ไม่ได้เนี่ย ก็ เลือกจากสิ่งของที่อยู่ตรงหน้าก็ได้นะคะ กองที่1เนาะจะเป็นข้าวโพดนะคะ กองที่2จะเป็นฟักทองเนาะ น่ารักจังเลยอะ <laughs> สิ่งของ แล้วก็กองที่3จะเป็น แครอทนะคะ โอเค กอง1กอง2กอง3นะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายคลิปนั้นได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ ชาวกอง1หรือว่ากองข้าวโพด อันนี้นะคะ โอเค เสน่ห์ในตัวของคุณคืออะไร ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาขอเช็คนะคะ ขอเช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เลือกกองที่1กองข้าวโพดเนาะก่อนว่า energy ของเพื่อนๆเนี่ยตอนเนี้ยเป็นยังไงเนาะโดยรวม เพื่อนๆที่เลือกกองนี้เนี่ยจริงๆเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในชีวิต ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นในเรื่องการเรียนก็ได้อาจจะเป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีเนาะมีผลการเรียนที่แบบเป็นที่น่าพึงพอใจ หรือถ้าอยู่ในวัยทำงานเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ success ในเรื่องของการทำงาน การทำธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง แล้วก็คนภายนอกเนี่ยจะมองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง หรือว่าเรียนดี มีความขยันนะคะ มีความมุ่งมานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่คุณ อาจจะไม่รู้นะคะ คือ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ในทางเขาเรียกว่า sex appeal เนาะ <laughs> คือเป็นเหมือน บุคลิกภายนอกของเราอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบ ดูเซ็กซี่ ดูมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากอะค่ะ ไม่ค่อยซีเรียส หมายถึงว่าไม่เก็บเอาเรื่องที่แบบไม่ดีอะเอามาใส่ใจอะนะคะ อาจจะมีบ้างนั่นแหละค่ะ คนเราเนาะ รับฟังอะไรที่ไม่ดีมาก็อาจจะรู้สึกกระทบจิตใจบ้าง แต่คุณก็ไม่ได้เก็บมาแบบมาคิดเล็กคิดน้อยอะ ก็คืออันไหนปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไป เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงก็ลืมและก็จบ restart ใหม่นะคะ ไม่ได้เอาเก็บมาใส่ใจมากอะไรมากมาย ลัคนาราศีนะคะ ของเพื่อนๆที่เลือกกองนี้เนี่ย เป็นไปได้ที่จะเป็น ชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วก็จะมีราศีมังกรด้วยนะคะ เช่นกัน อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ใช่ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมว่า แล้วเสน่ห์จริงๆของคุณล่ะ สิ่งที่คุณไม่รู้อะ ที่แบบคนภายนอกมองเข้ามา คืออะไรนะคะ จริงๆชาวกองนี้เนี่ยรู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณอะอยู่ที่แบบคำพูดเลยนะ นอกจากบุคลิกภายนอกของเราแล้วเนี่ยที่อาจจะดูดึงดูดผู้คนได้มีเสน่ห์หรือว่าเป็นคนที่ดูดี เป็นคนเซ็กซี่มีเซ็กแอพพีลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้คุณอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะว่า <laughs> เป็นคนที่ดูดีในระดับหนึ่ง แล้วก็ เสน่ห์ที่ตัวคุณไม่รู้เนี่ยอาจจะเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้บอกหรือว่าคนอื่นที่มองเข้ามาเขารู้สึกกับเราเนี่ยคือเราจะค่อนข้างเด่นในเรื่องของการพูดนะคะ การเจรจา เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีวาทศิลป์เนาะในการพูดค่อนข้างแบบดีเยี่ยมเลยอะ ไม่ได้เป็นคนที่บางครั้งอะเหมือนอาจจะพูดตรงสักนิดนึงนะคะ พูดตรง ไม่ได้พูดไม่ได้เป็นคนที่แบบพูดอ้อมค้อมมาก แต่ตรงในที่นี้คือเป็นคนตรงที่ไม่ใช่ขวานผ่าซากนะคะ ไม่ได้พูดแบบทิ่มแทงจิตใจใครนะ แต่ค่อนข้างที่แบบว่าเรารู้สึกดี เราก็พูดไปแบบนั้น เราคิดว่าตรงนี้ดี ไอเดียดี นำเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพูดไปตรงๆ ความคิดเห็นที่แบบ ที่เรารู้สึกว่ามันพูดแล้วมันจะทำให้คนคนนั้นรู้สึกดีอ่ะเป็นคนที่ใช้คำพูดเป็นนะคะ รู้สึกยังไงก็พูดแบบนั้นเนาะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างมีวาทศิลป์ในการเจรจา แล้วก็ในบางครั้งอ่ะ เวลาการทำงานเนี่ยก็คือจริงจังนะคะ เวลาเรียนหรือเวลาทำงานเนี่ยจริงจัง เป็นคนมุ่งมานะแบบตั้งใจจริงอ่ะมีความอดทนพยายาม ถึงแม้ว่าไม่ถนัด ก็สามารถทำได้ เรียนรู้ได้ เป็นคนเก่งคนหนึ่งอะนะคะ ที่คนอื่นรู้สึกมองเข้ามานะคะ เป็นเสน่ห์ของคุณ นอกจากการเจรจาเก่งพูดเก่งแล้วเนี่ยใช้คำพูดเป็น ยังเป็นคนที่มีความขวนขวายเนาะ คือมุ่งมานะอยากจะทำอะไรต่อให้ไม่ถนัดก็จะเรียนรู้ทำจนได้อะค่ะ จนทำได้ทำเป็นน่ะ มีความสามารถรอบด้านนะคะ หลายๆอย่าง แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะไม่รู้คือ เป็นคนที่เหมือนบางครั้งเนี่ย ต่อให้เวลาการทำงาน จะโดดเด่นแค่ไหน แต่ ลักษณะนิสัยบางมุมของคุณก็จะมีความเป็นเด็กอยู่เล็กๆเหมือนกัน เป็นเด็กแบบน่ารักขี้อ้อนดูน่ารักอะค่ะดูน่าทนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นคนอ่อนโยนด้วยเหมือนกันนะคะ ดูมีความเป็นเด็กมีบางมุมที่รู้สึกว่ามีความเป็นเด็กอยู่ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เคร่งเครียด ไม่ได้ดูขรึมจนเกินไปเนาะเข้าถึงได้ง่ายนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวกองนี้ อันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์ของเรานะที่แบบ เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ คุยได้กับทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกเนาะค่อนข้างจริงจัง แล้วก็ตั้งใจเวลาทำอะไรเนี่ยทำจริง ถึงแม้ว่า คุณจะไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถในด้านนั้น คุณก็พัฒนาจนมันเป็น skill ที่2ที่3ของคุณได้เลยอะ่ะ ใช่ บางครั้ง รู้สึกอะไรมีความกังวลมีอะไร แต่ก็ จะสามารถเอาชนะข้ามผ่านความกลัวความกังวลไปได้อะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความคิดในหัวจัดลำดับได้ดีว่าแบบโอเค1 2 3 4จะทำยังไง เป็นคนที่มีระเบียบเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างแบบเป๊ะเป๊ะเนาะ จัดระเบียบความคิดของตัวเองได้ดีอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์โดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เลือกกองที่1โอเค ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ กองฟักทองนะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคำทำนายนะคะ ฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์นะคะ กดติดตามให้กับช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sun Tarot Eye นะคะ แล้วก็จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เราจะได้มาเจอกันอีกเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันได้เลยสำหรับกองฟักทองนะคะ กองที่2นะ โอเค ก่อนอื่นขอมาเช็คพลังงานลัคนาราศีของเพื่อนๆชาวกองที่2กันหน่อยนะคะ แนวโน้มดี เพื่อนลัคนาราศีของเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ เป็นไปได้ที่จะเป็นชาวธาตุน้ำเนาะเด่นๆ ชาวธาตุน้ำก็จะเป็นกรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็จะมีชาวธาตุดินได้นะคะธาตุดินก็จะมีพฤษภกันมังกร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชัดเลยเนี่ยก็คือจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างมีความ อบอุ่นเนาะ ถ้ารักใครหรือว่ารู้สึกดีกับใครเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเอาใจใส่ อยากจะ take care คนรักอยากจะ take care คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะมีประสบการณ์ผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะมากมายในชีวิตเนาะ คืออันนี้ไม่นับว่าผ่านเรื่องไม่ได้นับว่าเจอเรื่องราวร้ายๆแย่ๆมาก่อนในชีวิตนะคะหมายถึงว่าอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาคือเจอทั้งเรื่องดีไม่ดีปะปนกันไปเป็นประสบการณ์ให้เราได้เป็นตัวตนของเราในทุกวันนี้นะคะก็เป็นคนที่เข้มแข็งนะแข็งแกร่งพอสมควรแล้วก็ใจแข็งด้วยหรือเปล่า <laughs> อาจจะมีความใจแข็งด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ใครก็จะเป็นคนที่ชอบ take care เนาะให้ความอบอุ่นกับคนรอบข้างดูแลเอาใจใส่ดีเหมือนกันค่ะ แล้วเสน่ห์ในตัวของเรา คืออะไร เสน่ห์ของเพื่อนๆกองนี้เนี่ยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเนี่ยอย่างแรกซันคิดว่า เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ดูเด็กกว่าอายุนะคะดูเด็กกว่าอายุซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียนะ <laughs> เป็นที่ก็เป็นได้ทั้งข้อดีเหมือนกันคือดูเด็กกว่าอายุคืออาจจะมีความหน้าเด็กหน้าเด็กกว่าวัยดูเด็กกว่าวัยหรือมีบุคลิกลักษณะอะไรที่แบบดูน่ารักสดใสมันก็เลยทำให้เราดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงของเรานั่นเองนะคะ มีความขี้อ้อนขี้อายตามสไตล์แบบเด็กๆเนาะมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่มีความสดใสในตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคน แต่ว่าบทที่จะจริงจังขึ้นมาเนี่ยก็คือจริงจังได้นะคะไม่ใช่ว่าเป็นเด็กแล้วไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรับผิดชอบอันนี้จะไม่ใช่เนาะคือค่อนข้างมีประสบการณ์ในชีวิตมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังเป็นคนที่มีความสดใสอยู่ภายนอกยังแบบดูเข้าถึงง่ายดู ยังดูยิ้มแย้มอัธยาศัยดีอยู่นะคะแต่บทที่จะเอาจริงเอาจังเนี่ยก็คือว่า ตรงๆเลยนะลุยเลยคิดว่าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องประสบความสำเร็จคือเซตโกไว้เลยว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรแล้วคุณก็จะลุยทำมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นเสน่ห์ของคุณเนาะที่คนภายนอกมองเข้ามา ขอดูเพิ่มเติมหน่อยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวคือกองนี้เนี่ยเป็นคนที่ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกเฟลกับอะไรบางอย่าง คุณอาจจะไม่ได้พูดออกมาทันทีเนาะอาจจะเก็บไว้ในใจแล้วก็เหมือนกับ ไม่อยากจะพูดให้ใครรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ shot feel คนอื่น ไม่ขัดจังหวะไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จะพูดถึงมันจะเหมือนกับว่า จะทำยังไงก็ได้ให้สถานการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้ามัน flow ไปให้มากที่สุด ต่อให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่อยากอยู่ตรงนี้ แต่เราก็จะไม่พูดจะไม่แสดงออกอะไรให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเสียบรรยากาศเนาะ แล้วก็ skill อีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากข้อดีที่ว่าอาจจะหน้าเด็กกว่าวัยแล้วเนี่ย หรือว่าบุคลิกลักษณะจะดูอ่อนเยาว์ กว่าวัยสักนิดนึงอ่ะอย่างที่สองคือคุณอาจจะมี skill อะไรที่มากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป อย่างเช่นว่า วาดรูปเก่งแล้วก็ร้องเพลงเก่งด้วย หรือว่าเต้นเก่งแล้วทำอาหารได้ด้วย แล้วก็ ร้องเพลงได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมี skill แบบหลายอย่างอะ่ะ เป็นคนที่ multitasking เนาะที่เขาเรียกกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความรู้ด้านเทคโนโลยีด้วยนะ เหมือนกับแบบว่า มีเทคโนโลยีในมือแล้วแบบใช้เก่งอะ่ะ มีความสามารถมี skill พิเศษทางด้านนี้อย่างเงี้ยนะคะ ที่คนภายนอกรู้สึกว่าอันนี้เป็นเสน่ห์ของเรา บางทีการที่เราเป็นคนเก่งหรือเราก็เป็นคนน่ารักไปด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ย มันก็ทำให้กลายเป็นเสน่ห์ที่เราไม่รู้ตัวได้เหมือนกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวกองนี้เนาะ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วย แล้วเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ ก็จะเป็นแครอทอันนี้นะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคำทำนายนะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เราจะได้มาเจอกันอีกนะคะ คลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปนะ เราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ กองแครอท ก่อนอื่นเดี๋ยวซันขอเช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆก่อนนะ ลัคนาราศีที่เด่นๆเลยเนี่ยของเพื่อนๆกองนี้นะคะ ก็จะเป็น ลัคนาราศีธนูนะคะ1แล้วก็ลัคนาราศีกัน แล้วก็จะมีธาตุดินนะคะ ทั้งหมดเลยก็คือพฤษภกันมังกรเนาะที่เด่นๆนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่3เนี่ยจริงๆค่อนข้างเด่นชัดนะคะ ว่าจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าคนดังประจำซอย คนดังประจำหมู่บ้านประจำคือไปที่ไหนก็จะมีความ popular มีความ hot เป็นที่โดดเด่นมีแบบสปอตไลท์ติดตัว <laughs> ฉายแสงมาเลยอะนะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนเมื่อออกไปสู่สังคมหรืออยู่กับคนหมู่มากแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความโดดเด่นในตัวเองนะคะ รู้สึกว่าเป็นคนที่พูดเก่งด้วยนะกองเนี้ย <laughs> คือไม่ได้เป็นคนที่แบบเงียบขรึมเก็บตัวคือเป็นคนที่ พูดเก่ง เข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องการติดต่อสื่อสารเนี่ยสบายมากเลยคือคุยง่ายซื้อขายง่ายเจรจาคล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ที่เด่นๆที่เห็นตอนนี้นะคะอาจจะมีความคือเหลือบๆไปทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะถ้าเวลาอยู่คนเดียวก็อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงสักนิดนึงเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่เข้าสู่สังคมเนี่ยปรับตัวได้ง่ายปรับตัวได้เร็วมากเลยเหมือนน้ำที่อยู่ในแก้วอะ <laughs> คือไปตามสถานการณ์ได้พลิกแพลงตัวเองเก่งปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีนะคะสำหรับกองนี้นะ เรามาดูกันต่อว่าแล้วเสน่ห์ของเพื่อนๆคืออะไร ที่เห็นนะคะเสน่ห์ของเพื่อนๆกองนี้เนี่ย คืออย่างแรกเลยเราเนี่ย อันนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้วนะรู้สึกว่าเป็นคนที่ดูดีนะคะ คือเอาแค่แบบภายนอกก่อนเลยเนาะเป็นคนที่ดูดีพอสมควรเป็นคนที่อาจจะดูแลตัวเองรักสวยรักงามหรือมันดูดีโดยธรรมชาติก็ไม่รู้นะ <laughs> ที่คนอื่นมองเข้ามานะคะรู้สึกว่า มีความแบบสำอางอะดูแลตัวเองดีอะนะคะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีแล้วก็เป็นคนที่ดูดีหรืออาจจะแต่งกายดีมีรสนิยมที่ เทสดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ จัดลำดับความคิดของตัวเองได้ดีนะคะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำสถานการณ์ไหนเราควรจะเป็นยังไงปรับตัวยังไงหรือพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่รู้อ่ะ รู้ได้ด้วยตัวเองโดยที่แบบรู้กาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องให้มีคนมาบอกมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรารู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยถ้าอยู่ในวัยเรียนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนที่เรียนเก่งนะคะ จะเป็นคนที่เรียนเก่งหรือถ้าอยู่ในวัยทำงานรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เสน่ห์ที่คนภายนอกมองเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความ active มาก มีความ active ในการทำงานคือมีปัญหาอะไรเนี่ยจัดการได้หมดหรือว่าคุณจะต้องแบบทำเองให้มันเสร็จอะให้มันเสร็จลุล่วงไปด้วยดีไม่งั้นคือแบบ กังวลอะอยู่ไม่ได้ <laughs> คือจะต้องจัดการปัญหางานให้มันเสร็จทุกอย่าง ได้ภายในเวลาที่เราต้องการอะนะคะรู้สึกว่าคนภายนอกมองเข้ามาแล้วเราก็ active ดีเนาะ มีแบบไม่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความกระตือรือร้นดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าสำหรับในมุมมองแบบคนรักอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ ใส่ใจอะใส่ใจแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจนะคะ จริงใจรักใครรักจริง เหมือนแบบใจแลกใจเลยอะถ้ารักใครนี่ก็คือรักจริงเลยแบบ เหมือนกับยังไงนะ เธอรักฉัน ฉันรักเธอคือแบบ 100% อะไว้ใจได้นะคะ ไว้ใจได้ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ คือเป็นคนที่แบบพูดคำไหนคำนั้นใจแลกใจเป็นคนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ใจได้ ใช่ แล้วก็ทำงานเก่งด้วยเนาะ และอีกอย่างหนึ่งยังเป็นคนดังประจำซอยอีก ก็คือว่าไปที่ไหนก็ปรับตัวเก่งเข้ากับคนได้ง่ายไปหมดอะค่ะ ไปที่ไหนก็คือพูดคุย เข้าถึงได้ง่ายจับต้องได้ง่ายเนาะ ดูเป็นคนที่จะมีเสน่ห์เทสดีด้วยนะคะ อันนี้คือเสน่ห์ที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะ เป็นที่แบบเหมือนคนภายนอกมองเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะ โอเค นอกจากว่าภายนอกดูดีแล้วเนี่ย จริงๆภายในก็ดีด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับชาวกองนี้เนาะมีความเข้าถึงได้ง่าย มีความเป็นเด็กบางครั้งนะคะ ขี้เล่นทะเลนอะไรอย่างเงี้ย ดีค่ะ เข้าถึงง่ายดี ไม่ดูไม่เครียดเป็นคนไม่เครียดนะคะ เป็นคนคุยด้วยแล้วสนุกสนาน เจรจาดีอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวกองที่ 3 เนาะ ก็ถ้าถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องด้วย ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ